สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะอาจารย์เนี่ยสวัสดีค่ะแฟนช่อง
ครับครับครับ
ค่ะมื้อนี้สาบานาหนุ่มสินมากับอาจารย์เนี่ยเนาะค่ะมาขอตัวเลขของอาจารย์หนองปลือเนาะค่ะเขาสิมาเบิ่งตัวเลขกับอาจารย์หนองปลือว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขของอาจารย์หนองปลือนี่เขา เขาหลายงวดติดเนาะค่ะเนาะพระอาจารย์เนาะ อืมก็เลยก็เลยมาขอตัวเลขเนาะค่ะเนาะกะพระอาจารย์ก็สิให้ตัวเลขเดี๋ยวสิ สิเบิ่งตัวเลขกับพระอาจารย์ล่ะกะ สิถามตอนนี้วัดของอาจารย์กำลังสร้างเด้อค่ะเด้อผู้ใด อยากทำบุญมีจิตศรัทธาเนาะค่ะเนาะสามารถโอนเงินมาช่วยทำบุญสร้างวัดเนาะค่ะเพราะว่าดูแล้ววัดยังน้อยๆอยู่ค่ะยังบ่ได้มีหยังเนาะค่ะเนาะอยากให้ ร่วมทำบุญเด้อค่ะเด้อจากที่เขามาแล้วเขามายากยากค่ะมากับอาจารย์เนี่ยครับสวกใส่สวกครัวโอ้ยดุนดันดุนโทรถามพระอาจารย์จนว่าเนาะค่ะเนาะแต่ก็มาถึงโดยปริยายเนาะค่ะเนาะกะสิมาเบิ่งตัวเลขกับอ่า พระอาจารย์อาจารย์หนองปลือเนาะค่ะว่าตัวใดเนาะค่ะที่เน้นๆตัวใดที่ให้เนาะค่ะเนาะก็คือว่าล่ะค่ะความหวังของคนเนาะค่ะความหวังของคนไทยก็มักตัวเลขตาบานาก็มักตัวเลขก็มาหาตัวเลขหมองเนาะค่ะถ้าเป็นตาตุ่มก็ทุ่มเนาะค่ะเนาะเพราะได้สร้างวัดสร้างวาซอยกัน มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวเลขคล้ายกันกับอาจารย์เนี่ยอันบ่ค่ะ
ตัวเดียวกัน อ่า
สูตรสูตรหวยนี่เข้าตลอดเนาะค่ะนี่อาจารย์เนี่ย confirm อาจารย์เนี่ยมาเจออาจารย์หนองปลือเนาะค่ะเนาะ กะคล้ายกันว่าซั่นว่าค่ะ หนึ่งกันยายนเนาะค่ะเนาะหกสี่เก้าเอา หก ตัวเดียวกันว่าไอ้หกสี่เก้าหกห้าเก้า
เออกันตัวเดียวกันผมจับสามตัวผมก็จับแบบเพิ่นเออ
กะสี่เก้า ห้าเก้าหกเก้า
เออตัวนั้นคือกัน
วิ่งคือวิ่งสี่กับวิ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
อ่าที่ขีดเส้นใต้นี่คือ
ก็คือตัว
อันนี้เน้นแม่นบ่ค่ะ
ตัวนี้จะจะมันตัว
ก็คือไปกลับแม่นบ่ค่ะ
ไปกลับจากบนล่าง
อ๋อบนล่างไปกลับเด้อค่ะเด้อ นี่คือเลข อาจารย์หนองปลือเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวว่าเข้ามาตลอดแม่นบ่ค่ะ เขา
เขามาหางวดนะคือเขามาติดติดนะหางวด
ห้างวดติดแม่นบ่เจ้าค่ะอืม
จ้า
มื้อนี้พระอาจารย์ชนอาจารย์เนาะค่ะ สุดยอดเลยค่ะมื้อนี้มีสองอาจารย์เนาะค่ะกะเป็นตัวเลขตัวเดียวกันก็คือตัวนี้แล้วค่ะสี่เก้ากับหกเก้าที่เน้นๆเนาะค่ะเนาะ เน้นๆมีสองตัวค่ะนี่ กะ ไปพิจารณาญาณเอาเด้อค่ะเด้อตัวเลข ขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์เนี่ย นี่เด้อค่ะเด้อสูตรเดียวกับ อาจารย์เนี่ยเด้อสี่เก้าหาเก้าหกเก้าสี่เก้าหาเก้าหกเก้ามันมีแค่สามตัวค่ะซื้อให้เบิดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เขาบ่สามารถยังรู้มันสิออกตัวใดแต่ว่าสูตรหวยเข้ามาคือหางวดติดเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
อาจารย์มันก็บ่ได้ confirm แต่ว่าเพิ่นก็คือเป็นหวยตามสูตรเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นบุญเนาะค่ะถ้าบุญสมพงษ์กันมีดวงเขามีบุญหนุนกัน เฮาก็สิได้ถือเลขนำกันแล้วก็ซอยสร้างวัดสร้างวาให้เป็นวัดเป็นวาเนาะค่ะยังขาดแคลนคือยังบ่มีเมรุนะคะเป็นวัดน้อยๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะก็สาบานานุเซนเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกเสียงหนึ่งให้สายบุญร่วมทำบุญเนาะค่ะเนาะที่วัดหนองปรือเนาะค่ะเนาะกับอาจารย์หนองปรือเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายค่ะพระอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ได้ได้นะ
จ้า
สาธุสาธุ